สวัสดีค่ะเสี่ย
คุยกับพี่ครับพี่ชาย
สวัสดีค่ะเสี่ย
ใครกูเหรอ
ใช่ <laughs> ใช่ครับพี่
ผม
ค่ะ
คุยกับพี่
เหรอเสี่ย
พี่นั่นแหละค่ะ
ผมเสี่ยวครับไม่ใช่เสี่ยตกวอแหวนไปตัวหนึ่งนะ
<laughs>
อ่ะหนูเรียกชื่อผิดเหรอคะเนี่ย
ใช่
สวัสดีค่ะพี่เสี่ยว
ครับ
โหพี่โต๊ะนี้เลยเหรอคะเนี่ย
ตัวนี้ทำไมอ่ะ
ได้ข่าวว่าโต๊ะนี้เขาแพงไม่ใช่เหรอคะ
ใช่พี่ตอนนี้แพง
ไม่รู้นะครับผมมายืนเฉยๆยังไม่ได้กดอะไรเกี่ยวกับโต๊ะเลยครับ
<laughs>
แล้วพี่มายืนทำอะไรคะเนี่ย
มายืนทำทรงเฉยๆทำทรงครับทำทรง
โต๊ะแพงครับพี่อันนี้อันนี้โต๊ะโต๊ะกาชาครับพี่โต๊ะกาชา
เขาขายด้วยเหรอวะตัวเนี้ย
<laughs> ขายกาชาครับพี่ตัวนี้
สองแสนห้าค่ะพี่ซื้อไหม
อ๋อ ขาดอยู่สองแสนสี่ครับ
มีแล้วหมื่นหนึ่งตอนนี้
เอ้ยมีใช่หมื่นหนึ่ง
หนูลดให้เหลือห้าพันค่ะ
ลดเยอะจังปิ้งไก่จ่ายดิห้าพัน
เป็นพิเศษเลยค่ะ
ได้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 ครับ
เหรอครับ
ครับ
ยืนทำอะไรครับ
อืมไม่รู้ทำอะไรครับแล้วพี่ยืนทำอะไรครับ
ผมมาครับของครับ
อ๋อมาครับของครับของอย่างเดียวเหรอครับ
อืมใช่ครับแต่ว่าเหมือนจะแบบจะเจอคนที่ต้องใช้คำว่าครับผมละ
ครับผม
อืม
คือใครครับ
กำลังหาอยู่ครับแต่มันจะเจอแล้วแหละใกล้
ใช่ครับผมใกล้ๆอ๋ออยู่แถวๆนี้ไม่ใกล้ไม่ไกลใช่ไหมครับ
ๆอือหืออ้าว
แล้วพี่ไม่เดินไปคุยกับเขาเหรอครับเปล่าครับไม่มีอะไรครับขอโทษครับ
หัวเราะอะไรครับ เดินไปคุยกับใครครับ
เอาคนที่พี่ต้องใช้ครับผมไง
นี่ไงครับ
หนูเหรอ
อาจจะยังเพราะว่าเราเพิ่งรู้จักกันอะ
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
แต่ว่าอนาคตไม่แน่
ครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อตือครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อตือ
หนูชื่อปื๊ดนะพี่
ชื่อตือโป๊ยก่าย
<laughs>
อ้าว
ขอโทษครับ
คุณตลกชื่อผมเหรอครับนี่มันเป็นชื่อที่
เปล่าครับเปล่าครับ
เสด็จพ่อตั้งให้ผมนะครับ
หนูไม่ได้ขำพี่นะหนูขำไอ้คนที่วิ่งไปเมื่อกี้
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้พี่ชื่อตือโป๊ยไก่จริงไหมครับ
จะ มาดูสูติบัตรผมไหมล่ะครับ
เออไม่เป็นไรดีกว่าครับ เดี๋ยวเจอต่อ
เจอต่ออะไรครับ
ป่าครับป่าครับ อันนี้พี่ตือโป๊ยไก่ไม่มีหวานใจเหรอครับเนี่ย
ข้อความเข้าครับเช็คข้อความก่อนไหม
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
โทรศัพท์คุณเปิดเสียงไว้เหรอครับ
ใช่ครับขอโทษทีครับ
เช็คข้อความก่อนเลยครับผม
ไม่เป็นไรครับ แล้วแล้วสรุปพี่ตือโป๊ยไก่มีหวานใจยังครับ อุ้ย
ตอบก่อนก็ได้นะครับ ผมไม่รีบ
มาแล้วครับพี่ขอโทษทีครับ
มีคนคุยแล้วเหรอครับ
ใครครับ
คุณอะ
อ๋อไม่มีครับ
อ้าวแล้วข้อความเมื่อกี้ที่ผมได้ยินน่าจะ
เอ่อ เพชรกลุ่มครับ
อ๋อ โอเคครับ
อ้าวแล้วพี่ยังไม่ตอบหนูเลยพี่มีคนคุยหรือยังครับ
ยังครับ
อ๋อ อันนี้ทำตัวแพรวๆอยู่หรือเปล่าครับนี่
ทำตัวแพรวๆอะไรครับผมก็เดินมาคุยกับคุณเนี่ยผมเห็นคุณยืนอยู่ไง
อ๋อ โอเคครับโอเคครับ
แล้วทำตัวแพรวๆตรงไหนครับ
อ๋อป่าครับป่าครับ
อืม ผมไปทำอะไรให้คุณต้องคิดอย่างนั้น
อ๋อไม่มีอะไรครับ แล้วทำไมพี่ถึงไม่มีคนคุยเหรอครับ
คุยไม่เป็นครับ
อ๋อ จีบสาวไม่เป็นเหรอครับ
ถอดหมวกให้ดูหน่อยได้ไหม อะไรนะครับ
จีบสาวไม่เป็นเหรอ
จีบสาวเหรอ
ใช่ครับพี่จีบสาวเป็นไหม
ไม่เป็นครับ
อ๋อจีบสาวไม่เป็น แน่ใจไหมอันนี้
แน่ใจครับ
อ๋อ อันนี้ยิ้มอะไรครับ
ทำไม ยิ้มสิครับคุณถามอะไรตลกตลก
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ถอดหมวกได้ไหมครับ
ไม่ได้
เอ้า
<laughs> เดี๋ยวมันจะมีพระอาทิตย์ดวงที่สองนะพี่ พี่จะไม่แสบตาเอาเหรอ
ทำไม
เอ๊ะ
ที่รัก
อืม
อันนี้ที่รักคนไหนครับนี่
อืม
ที่รักคุยกับใครนะคะหัวหมีนี่คือใครคะที่รัก
อืม
เขาบอกเขาชื่อตือโป๊ยก่ายครับ
ชื่ออย่างนี้ที่รักที่จะคุยอีกเหรอคะเนี่ยที่รัก
<laughs>
เธอทำให้ฉันมีอารมณ์ มีน้ำโห
เบาๆหน่อยนะคะที่รัก อย่าให้วีนค่ะ
อ้าวคุณชอบผู้หญิงเหรอ
อ้าวเหรอ
ชอบผู้หญิงเหรอ ไม่ชอบผู้หญิงเหรอครับสรุป
อะไรนะครับ
ชอบผู้หญิงหรือชอบผู้ชายครับเนี่ย
เออชอบคนดีครับ
คนดี
ใช่ครับ
ผมไม่เคยเห็นว่าคนดีจะสมหวังสักคนเลย
อุ้ย
ผู้หญิงเขาไม่ชอบคนดีหรอกครับจริงๆแล้วอะเขาชอบความตื่นเต้น
อ๋อชอบอะไรที่มันเร้าใจเหรอครับ
คนดีมันจืดเกิน
ชอบอะไรที่มันเร้าใจเหรอ
คนดีมันจืด มันจืดไหมล่ะคนดีคุณเคยคบคนดีไหมล่ะ
ไม่จืดนะหนูว่าเขาออกจะดูแบืบว่าทนุถนอมดี
มันจ ด ฟอร์ม
อ๋ออ่ะแล้วพี่ชอบคนแบบไหนครับ
ชอบคนเจ้าชู้
โอ้โห อันนี้ต้องบอสผมแล้วแหละถ้างั้นอ่ะ
อุ้ยบอกคุณชื่ออะไรครับ
บอสหนูชื่อเจเจครับ
เจ้าชู้เหรอครับ
ไม่เจ้าชู้ครับไม่เจ้าชู้
เอ้าแล้วผมผมบอกว่าอะไร
<laughs> หนูแซวเฉยๆครับหนูหลอกเล่น
ผมชอบ ผมชอบคนเจ้าชู้
อ๋อแล้วทำไมพี่ถึงชอบคนเจ้าชู้อ่ะ
มันสนุกดีครับ
อ๋อมันมันแบดดีเหรอ
มัน รู้สึกว่าประสาทดีครับ
อ๋อ <laughs>
เหมือนเจอคนประสาทอะไรเงี้ย
อ๋ออ่ะแล้วแล้วทำไมผู้หญิงแบบว่าน่ารักน่ารักเรียบร้อยพี่ไม่ชอบล่ะครับ
ก็ อาจจะไปชอบสักวันหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ครับ
อ๋อ แต่ว่าแบบบอสหนูนี่น่ารักเลยนะ คือแบบดูแล take care ดีเวอร์อะ
โสดเหรอครับ
ใช่ครับบอสหนูโสด
โสดนานยังครับ
อันนี้ไม่รู้ครับแต่เหมือนจะมีคนคุยอยู่ครับอืมแวะแก๊งไม่ค่อยมาเท่าไหร่ครับแวะตลอดเลย
งั้นไม่เป็นไรครับผมไม่ชอบคุยแข่งกับใคร เอาเป็นคุณได้ไหม
อะไรนะครับ
เอาเป็นคุณแทนได้ไหม
เป็นหนูเหรอครับ
ใช่ครับ
จะดีเหรอครับพี่
นั่นมันจะไม่ดีครับตรงไหนที่ไม่ดี
ทุกตรงเลยครับ
อ้าว ทุกตรงเลยเหรอครับ
ใช่ครับใช่
คุณไม่ชอบผมเหรอ
ชอบแบบไหนครับ
หมายถึงว่าแบบไม่ใช่ชอบแบบแบบนั้นอะ
ไม่ใช่ชอบแบบนั้น ชอบไม่ชอบผม
ผมคุยกับคุณไม่ดีเหรอ
อ๋อคุยดีครับคุยดีคุยดี
อ่ะแล้วผมทำให้คุณไม่ชอบตรงไหนอะ
ไม่ครับหนูอ่ะเป็นหนูมันจะดีเหรอพี่
อืมทำไมอะทำไมไม่ดี
กลัวกลัวกลัวเจอตื้อว่ะพี่
ใครอะ
บอสหนูบอกว่าห้ามมีแฟนครับ
เราก็ยังไม่ได้คบกันนี่
อ๋อ อันนี้พี่เจ้าชู้เหรอครับ
ไม่ครับ
ใช่เหรอครับไม่เจ้าชู้จริงไหมครับ
อือหือ
อืม ดูทรงเหมือนจะเจ้าชู้นะครับอันนี้
ครับใช่ครับพี่
คุณเอาอะไรมาตัดสินนะครับ
ตีปากหลามก่อนแล้วขึ้นมีดใช่ไหม
ป่า
ใช่ครับ
พี่ว่าหนูแบบน้ำเสียงกวนตีนปะ
โอเคเรียบร้อยแล้ว นี่
ไม่ครับ
หนูต้องเปลี่ยนคำพูดปะ
เปลี่ยนใจมาชอบผมได้ละตอนนี้
มีมีโอกาสแตกเลยนะ
ไอ้พวก ไอ้พวกการชา
อะไรนะ
เปลี่ยนใจมาชอบผมได้แล้วตอนนี้
หนูขออีกรอบ
เปิดแล้ว
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ทางไม่ขาย
อะไรครับ มันเป็นอย่างนี้นี่คืออะไร
เปล่า
แป๊บนึงเปิด
เปล่า
เปิดไม่ได้
เอาคุณยิ้มอะไรครับคุณ
พี่สาว
หนูขำอยู่ครับหนู
มีความสุขเหรอครับเอาขำอะไรครับ
อ๋อ พี่สาวไอไอเนี่ย
ขำเฉยๆครับขำเฉยๆ
หืม
หนูขำนี่ไงขำกล่องข้างหลังพี่
เอออะไร ใช่ที่ขยับมา
สีมันน้ำตาลดิ
หืม
ไอที่มัน
เฮียผมพาพี่ไปขายของกันนะครับ
เอ้ยเนาะ
เออ
เฮ้ยอันนี้เป็นรุ่นใหญ่รุ่นโตเลยเหรอครับ
โอคอน
ไม่ครับ
เออไอไอที่มันเป็น
อันนี้เป็นรุ่นใหญ่เลยเหรอครับ
เขาจะยืมรถเขาก็เลยพูด
อ๋อแต่เขาเรียกเฮียเลยนะครับอันนี้
เอออันนี้คือหมายถึงว่าเออมันใช้อาวุธในการตี
เป็นรุ่นพี่เขาไงครับก็เลยเรียกปกติ
แล้วมัน คือ เออแล้วคือหมายความว่าถ้าเราเอ้ย
ยังไงครับ
ถ้าเราตีของนิวบี้ใช่ไหมคะ
คุณจะ เปิดโอกาสให้ผมไหม
แล้ว ถ้าถ้าเราตีของนิวบี้
ได้เข้า
อาวุธมันก็จะหายไปเป็นบูปินใช่ไหมคะ
ไปทำให้คุณหวั่นไหว ตื่นเต้นเร้าใจอีกสักครั้งในชีวิต
โอ้เร้าใจขนาดนั้นเลยเหรอครับพี่
แต่ว่า
เร้าใจแน่นอนครับ
พี่แบดไหมพี่แบดไหมเอางี้ดีกว่า
คืออาวุธนิวบี้ก็จะไม่
ไม่ครับ
อ๋อไม่แบดเหรอเอาไม่แบดแล้วมันเร้าใจตรงไหนอ่ะ
หาย แต่ว่าต้องใช้อาวุธในการ
ตอนนี้ไม่ครับ
อย่างเงี้ยเหรอคะ
อ๋อตอนนี้ไม่เหรอ
แต่อนาคตก็ไม่แน่
อ๋อแต่ตอนนี้ก็ดูแบดอยู่นะ
ดูแบดตรงไหนอะผมคุยกับคุณปกติเนี่ย
อ๋อโอเคโอเค ก็ได้ก็ได้ก็ได้
เพราะว่า ได้ค่ะได้เพราะว่าเห็นมันเออ เห็นมันใช้อาวุธตี
แล้วพี่ครับของเสร็จยังครับ
ไม้กอล์ฟไม้เบสบอลแล้วก็
กินน้ำก่อนไหมครับ
เฮ้ยพี่แซวเหรอ
หลาม ก็เลยคิดว่า
<laughs>
อาวุธมันจะหาย
ผมมีนะครับ
ขอโทษได้ไหมครับคอมันแห้ง
หรือเปล่าหรือว่า
สปาร์คดิ้ง
หรือว่าอาวุธยังอยู่เราได้
รับน้ำใจจากผมไว้นะครับ
โอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณมากครับคอกำลังแห้งพอดีเลย อันนี้พี่ครับของเสร็จยังครับ
ผมไม่ได้ครับของครับผมมายืนคุยกับคุณเนี่ย
อ้าวตอนแรกพี่บอกพี่มาครับของ
ผมบอกว่าพาคนมาครับของ
อ๋อ สงสัยหูหนูตึงครับขอโทษทีครับ
เอาดื่มน้ำหรือยังครับเนี่ย
กินแล้วครับพี่
ไม่เห็นถือขวดน้ำเลยคุณกินอะไรคุณกินน้ำน้ำอะไรครับ
อ๋อโอเคครับโอเคครับเออโทษครับขอโทษครับ
<laughs> คุณจะเก็บไว้ก็ได้นะเดี๋ยวผมให้ขวดก็ได้
เอ้ยเอาดีใจดีจังอ่ะพี่
น้ำเอวังนะวันเนี้ย
เอาจี น้ำอะไรนะ
ใช่ครับ เอวัง
เอว อันนี้แบรนด์ดังเลยเหรอพี่
ใช่ครับ
อ่ะอันนี้น้ำแร่จากภูเขาลูกไหน
ลูกที่เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า อยู่ที่ประเทศ เนเธอร์แลนด์
โอ้โห
เอาอาวุธหายใช่ไหม
ได้กินน้ำ limited edition วะ เก็บไว้กินสักสองเดือน
อย่าลืมนะครับเอวัง
เหมือนพี่โฆษณา
ขอบคุณค่ะ
แบบ tie-in เข้าปุ๊บจังหวะช็อตตัดเข้าโฆษณา อย่าลืมนะครับเอวัง
อ้าว คุณจะไม่ชอบผมจริงๆเหรอผมให้น้ำคุณไปทั้งสองขวด
ครับ
แบบความอ่ารู้สึกดีๆให้กันก็ได้ทั้งนิดนึง
ไม่ได้ครับไม่ได้คนเราเจอกันหนึ่งวันไม่ได้เหรอครับ
งั้น
ขอบคุณครับ
ฮัลโหลเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้บอสผมมาดูดีกว่าว่าคุณผ่านไหมเคไหม
อือฮึ
ได้รอคุณรอตรงนี้แป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับ